ม อืม อืมทุกคน ลองกินกล้วยโรลช็อกโกแลตเป็นซองอย่างนี้นะครับทุกคน ไส้ที่ผมกินเนี่ยไส้มะพร้าวนะครับทุกคนหน้าตาก็เป็นอย่างนี้เป็นกล้วยม้วนๆให้ดูไส้นะครับทุกคนอันนี้มะพร้าว ข้างในมีมะพร้าวเยอะแบบเต็มๆ อืมจริงๆกล้วยกับช็อกโกแลตอะเข้ากันอยู่แล้วนะครับทุกคนกล้วยก็แบบนึบๆแล้วก็ช็อกโกแลตหวานแล้วก็ข้างในอะมีมะพร้าวด้วยรู้สึกแบบหอมขึ้น อืม ข้างในมีช็อกโกแลตกับมะพร้าวแบบเต็มทั้งหมดเก้าชิ้นนะครับทุกคนแบบไม่น้อยนะเยอะเหมือนกันอันนี้ไส้ crumble บิสกิตนะครับทุกคน ว้า ไส้บิสกิตแบบเยอะมากและข้างในก็ยังช็อกโกแลตเยอะอยู่นะ แบบกล้วยนึบนับช็อกโกแลตหวานเหมือนเดิมนะครับทุกคนแต่ว่า ข้างในมีบิสกิตกรอบๆ อืม อร่อยเลยอ่ะทุกคนเอากล้วยกับช็อกโกแลตแบบเข้ากันมากอารมณ์เนี้ยกินแบบเต็มๆใส่ไม่หก อืม อืมทุกคน รสชาติเนี้ยบิสกิตอะกรอบๆแบบอาจจะคนที่แบบชอบ texture กรอบๆแบบเลือกอันนี้ แต่คนที่ชอบกินแบบหอมมะพร้าวอะเลือกไส้มะพร้าวแต่สำหรับผมอะเนี่ยมะพร้าวอร่อยกว่าปกติผมอะ ชอบกินแบบมะพร้าวอยู่แล้วจริงๆเลือกรสชาติอะไรก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่า กล้วยกับช็อกโกแลตอะเข้ากันอยู่แล้ว อร่อยมาก